เออโลโลตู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  รอมันอัปเดตกู ลืมเลย เออ my god เดี๋ยว เราเล่นเกมอื่น Lost ก็ได้ เดี๋ยวโหลด Call of Duty ไงเออเฮ้อ Call of Duty Call เข้าแอปเลยแม่ง นี่เข้าแอปไปเลย ไปเก่งทำไม เอ้ยไม่เล่นดีกว่า แต่ว่า ไปดูนี่ ไปดูเอาก็ได้วะ ไหนวะ PUBG โหลด PUBG มาเล่น เอ้ยต้องโหลดมาเล่นแล้วครับผม ดอกนี้ คือปีด เรากำลังทำการโหลด โอเค ตึบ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  เรามาโหลดเสร็จกันนะครับ โอเคไหมครับโอเค เสร็จแล้วไป เอาคือบ่ขึ้นวะ มันไม่ขึ้น เออ เอ้ย คนดูคนเฉย ก๊อปลิงก์โอเค แล้ว รอมันโหลดก่อนนะครับ ทุกคนกูก็ลืมว่า FIFA มันอัปเดตนะครับ ผมก็เข้า RV รอ ก็ได้ เล่นในคอมนะสุดยอดจริงเกียว เป็นอย่างวะ เออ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  อืม อืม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  อือ very good เออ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  อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย